เราเป็นคนที่ชอบซื้อของน่ารักน่ารักใช่ปะแล้วดู กระบอกน้ำทุกคน กระบอกน้ำสีพาสเทลน้องน่ารักมาก แล้วใดๆเลยคือสายสุขภาพต้องมีอ่ะ วันวันหนึ่งเราต้องกินน้ำนะทุกคนเราต้องกินน้ำเยอะๆนะเพื่อผิวที่แบบผ่องใส เราต้องแบบกินน้ำเยอะๆแล้วน้อง เกิดมาตอบโจทย์เรา เพราะว่าแบบเขาก็จะมีแบบว่าเอ้ยมีแบบ ข้อความนะ กี่โมงกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยเราต้องกินน้ำนั่นนู่นนี่นะทุกคนดูดีเอ้ยคือเขาทำมาให้เรารู้สึกว่าอยากกระตือรือร้นในการกินน้ำแบบโอ๊ยกินไปเท่านี้แล้วนะเอ้ยเวลาเท่านี้เราต้องกินเท่านี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยทุกคนคือเลิศมากแล้วดูปริมาณที่บรรจุน้ำได้นะ ดู นี่คือปริมาณที่บรรจุน้ำได้ก็คือ 2,000 มิลลิลิตรอย่างเยอะแล้วเขามีที่หิ้วเนี่ยน่ารักเนาะ น่ารักมากแล้วก็ตรงนี้นะก็คือเป็นที่เปิด กดไปเลย นี่แล้วก็เขาก็จะมีหลอดให้ก็คือแบบ นี่เนี่ยดึงขึ้นมาได้เลยอย่างนี้แล้วก็ดูดน้ำได้เลยแล้วก็ฝาก็คือปิดง่าย ปั๊บล็อกเอ้ยน้องทำให้เราสะดวกมากแล้วใดๆเลยคือน้อง ถูกแบบโอ้โหราคานี้ซื้อน้องได้จริงๆเหรอน้องใหญ่มากเลยนะแล้วน้องแข็งแรงมากทุกคนน้องแข็งมากน้องแข็งแรงมากแล้วน้องก็มีที่ถืออย่างเงี้ยด้วยอะให้แบบเราถือถนัดมืออย่างเงี้ย แบบเฮ้ยราคานี้ซื้อน้องได้จริงเหรออย่างเงี้ย แต่ก็ได้มาแล้วอะทุกคน แล้วน้องก็น่ารักสวยมากถือออกไปข้างนอกก็คือแบบฟินอะ